แฟนเก่าเพื่อนผม
เอาดีๆแฟนเก่าใคร
แฟนเก่าเพื่อนผมไง ชื่อมาร์ติน มาร์ติน JK อ่ะรู้จักไหม
อืม
เดี๋ยวพาไปรู้จักคุณอาจจะหลง
หลงอะไรคะหลงทำไมอะ
อ้าวอาจจะอยากได้เป็นลูก
เป็นลูกเลยเหรอคะยังไม่มีพ่อเลย
อะไรนะครับ
จะเอาเป็นลูกได้ไงคะพ่อยังไม่มี
หาเอาตามข้างทาง
ได้เหรอ ถ้าลูกกำพร้าพ่ออะ
ได้นะครับก็เป็นลูกกำพร้าพ่อไง
อืม ข้างเธออะเป็นเรา มันแน่นอนอยู่แล้วครับผม เออยืนคุยกับสาวอีก เอาอีก สวย หรือเขามาอยู่ตรงนั้นวะ
คุณทักทายแฟนผมเร็ว คุณทักทายแฟนผมเร็ว
สวัสดีครับ
เนี่ยแฟนผมเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ใช่แฟน
คนเนี้ยแฟนผม
โถ
อะไรนี่แฟนผมนี่แฟน
ไม่ใช่แฟนนาง
สวัสดีครับ
ผม
ไม่ใช่แกก็มาตบกับฉันก่อนดิแกก็มาตบ
คนเนี้ยแฟนผม
โอเค
กับฉันก่อน
เอาไหม พี่เอากับผมตรงนี้ไหม
เอาไหมล่ะคนละมือคนละภาพ
ตรงคนเนี้ยแฟนผม
ไม่ได้หึงครับ
พี่กาวผมกินข้าวไม่ได้ผมต้องทำยังไงพี่
ทำไมกินข้าวไม่ได้
เอาอะไรมันเขียนว่าแซนด์วิชเนี่ยผมได้กินไหม
เขาเป็นผู้ชายจริงเหรอ
ต้องไปกินที่ผับนะแซนด์วิชอ่ะ
แล้วข้าวอ่ะเราไม่จำเป็นต้องกินข้าวแล้วพี่
เขาไม่เคยกอดหนูเลย
มีข้าวด้วยอ่ะแต่ว่ามันต้องซื้ออ่ะกับคน
โอเค
พอมีไหมพอจะมีปะ
ไว้ไปซื้อแล้วกัน
พอจะมีให้พี่ให้น้องไหมล่ะ
เอาอะไรไปมีอ่ะ ไม่มีอ่ะสิ
ว่าแต่ต้องไปทำ
โอ้ย
นั่นไงบอสคุณอ่ะบอสคุณอยู่นั่นไง
อะไร
บอส
นี่ไงคุณหมามุ้ยบอสคุณอยู่นี่ไง
เอ้าต่อยทำไมครับ
บอส
เฮ้ย
ฮะ
มาต่อยพี่สาวหนูทำไมครับเนี่
เออมาต่อยทำไมครับ
ย
โหนึกว่าพี่อาฮิรุสีผม
เนี่ย
ไม่ใช่ครับใครอ่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้น้องสาวพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อโลแกนฮะ
พี่ทำอะไรกันอะ เอาแล้วพี่ทำอะไรกัน
จะไปตกปลาไปไหม
เนี่ยเดี๋ยวตามไปพี่
อ
หาของขึ้นตู้อยู่เนี่ย
ืม มีหนุ่มเหรอหรือยังไง
อะไรครับ ไม่มี
โอเคฮะ
ไม่มีเลย
มีหนุ่มหรือเปล่าคือไม่มาหงมาหา
พี่โชคกอทอ พี่โชคกอทอ
อากาศก็หนาวแต่งตัวก็โป๊ะ
สังขยามันรู้เยอะจังวะ อะไรพี่ติมมันอากาศร้อนเนี่ยแดดออกอะเนี่ยหิมะก็ไม่ตกพี่อะไม่ร้อนเหรอ
พี่โชคกอทอ
เมื่อกี้มันหนาวไง
แล้วพี่ติมมาหาใครครับเนี่ย
ฟ้าครึ้มๆนี่ไงอยู่กับน้องสาวแล้วก็ลูกเนี่ย
ใช่ฮะ
อืม
หนูเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกฮะ
โอ้โห รวยยังพี่ติม รวยไหม
ยังอ่ะ
ได้ตู้ยัง
ยังเลย ฟาร์มเผื่อพี่หน่อยดิตู้อะ
ได้
เตะสวย
มาบอกขึ้นมีดให้หน่อย
เชียวๆตอนเนี้ยซื้อข้าวกินให้ได้ก่อนจานหนึ่งอะเอาจริงๆ คือค่าแรง300ค่าข้าว3,000อุ้ยพี่ติมแต่งหน้าสวยจังที่เนี่ย
นิดนึงเนาะ
คือพี่จะบอกว่าอะไร
เอ้ยสวยจริงนะเนี่ย
เมืองอื่นแม่ผมแต่งไม่สวย
ไม่ใช่น่ารักจริงอันเนี้ยดูดิทุกคนน่ารักนะเว้ย
นิดนึง
อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่เหมือนแม่สังขยาเลยหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย
19ปะ
อ่ะ
อืม
พี่อะดูผมออกจะหล่อดู ตาฟ้า สี ผิวอะไรอะ
สังขยาตาหนูเป็นอะไรตาหนูเป็นอะไรเนี่ย
เราขาวเท่ากันไหม ตาฟ้า
ตาลอย
ตาลอย
อืม
เปลี่ยนก่อน
พี่ติมแล้วใครคือพ่อของสังขยา
ตาลอย
ไม่มี
สังขยากำพร้าพ่ออีก
เก็บมาจากถังขยะ
อ่า
อืม ไม่เจอพ่อนานแล้ว
ข้อไหน มีด้วยเหรอ
อ่ะไม่มีก็ได้
อืม ปะเราไป ซื้อเหยื่อตกปลาที่เรารักกันดีกว่า
โอเคฮะ
เจอกันนะพี่
ไปก่อนนะคะคุณ
เจอกันที่ตกปลา
กัปตัน
พี่อะไรนะ
หมามุ้ย
พี่ฟาร์ม
คุณพี่
ครับ
ทั้งวันเลยเฮ้ย
กัปตันสวัสดีฮะอย่าลืมไปเก็บโล่นะฮะคุณพี่กัปตัน
โล่เลยเหรอครับ
เออ
โล่อเมริกันไง
อ๋อโอเค
อ่า
เอาอีก
เอาอีก
เดี๋ยวตามไปพิทักษ์ครับ
โอเคฮะ
ขอตั้งค์หน่อย
ขอตังอะไรล่ะสั่งพี่ตังเหลือเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นตู้เลยเนี่ย
ปะ
พี่อยู่นี่ทั้งวันเลยนะ
พี่ขอตังสั่งหน่อยได้ไหมขอร้อง
ไม่มีครับ
สั่ง
ผมเอาไปตีหมดแล้วผมตังค์หมด
เราเป็นพี่น้องกันสั่ง
ผม
สั่ง
พี่มาเป็นลูกแม่ผมเลยถ้าพี่จะบอกว่าเป็นพี่น้อง
ลูกกูอยู่ไหนอ่ะ ก็ลูกกูหาย แล้วควาย ลูกกูหาย
โห
อย่าตามมา ไปเลยหาพี่โชคกอทอ
ทำไมอ่ะพี่ อะไรไม่ใช่เขามีแฟนแล้ว
เอ้า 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 อกหักเหรอพี่อกหักเหรอ พี่อกหักปะเนี่ย
พี่ก็อกหักตลอดเวลาพี่ก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่แล้ว
วา ยน่าน มาพี่
ชิวๆ เพื่อนเยอะ
พี่กัปตันอกหัก
อะไร
อ่ะ
ไม่ใช่
สรุปข้างรักหรืออกหักอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออพี่ติมหนูขอเบอร์หน่อยพี่
ฮะ 55668
พี่ติมหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะฮะมันชุดไม่
เบอร์
อ๋อโอ
ได้อ่ะ
หนูนะ
เคได้ได้ได้โอเค
เดี๋ยวหนูตามไปฮะ
เพื่อนขับรถให้งับขี้เกียจขับรถ 49589
เพื่อนหรืออะไรสั่ง พูดต่อหน้าแม่อีก
49589
จะโทรไปทำไมเนี่ยฮะแม่ไปฟาร์ม
เอา หาเพื่อนขับรถเนี่ย
สั่งทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมต้องมีเพื่อน
บอกให้ไปหาของขึ้นอาวุธให้
มี
ก็มี
มา
แค่แม่กับพี่ก็พอแล้วไหม
เพื่อนทุกคน
ถูก
เอา
จะมีทำไมเพื่อนอะ
แล้วพี่มีเพื่อนคนนั้นทำไม
ถูก
อะไร
คนนั้นอะ
ฮะคนไหนเพื่อนคนไหน
เป็นพี่น้องกัน
ไม่รู้
ไหน
พี่น้อง
พี่น้องคนไหน